นี่พวกนายพาเราไปยิงตำนานหน่อยดิ มันมีนี่ไง
เราไม่มีกุญแจอะ
ของใหม่อ่ะ พวกนายรู้ยังอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่ยิงมังกรแล้วได้ไข่สัตว์เลี้ยงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็มังกรบอสมังกรฆ่ามันอ่ะแล้วได้ไข่มาเว้ย ไข่มังกรนี่แหละ มังกรตัวสีแดงอ่ะ
เราไม่มีกุญแจว่ะเดี๋ยวไปเอาตัวเพื่อนส่งกุญแจ ได้ป่าวะ
จัดไป เอ้ยแต่ว่าคุณสมบัติของไอ้นี่ดีนะ บอกให้ไอ้มังกรอ่ะ มันสามารถเห็นศัตรูในระยะใกล้ๆอ่ะในแผนที่อ่ะ50 เมตรด้วย
อ่า
เฮ้ยจากไอเนี่ยเราอยู่ระเบียงใช่ปะล่ะ สามารถมองจากแผนที่ได้เลยอ่ะ ดูจากมันอยู่จุด A เนี่ยมองเห็นได้โคตรเจ๋งเลย
ที่มึงด่านอะไรอ่ะไม่ด่าน
ไอ้ท่าเรือไงท่าเรือ
อ่าฮะ
พาเราไปยิงไงดิ ได้ปะล่ะพวก
เออ
เมื่อกี้เว้ยเราไปยิงไอ้นี่มา ไปเล่นซ่อนหามา เราก็ได้สัตว์เลี้ยงมา นายรู้ยัง ซ่อนหาได้ไข่สัตว์เลี้ยงด้วยนะ
อ๋อ เออเออรู้แล้วไม่หาเปลี่ยนหา
แต่ว่าอันนั้นไม่ค่อยดี มันเพิ่มกระสุนกับค่าชื่อเสียงไงปะล่ะ
เออเออไม่กุญแจนี้กี่พันวะเนี่ย
1,000ดอกหนึ่ง1,000อ่ะ
มันจะได้จริงเหรอ
ได้จริงดิ เราเห็นในคลิปเราเห็นเขาได้อยู่
ไม่ใช่มันต้อง drop อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เห็นเขายิงมังกรอ่ะ ยิงแล้วได้เลยอ่ะ ยิงมังกรจบปุ๊บได้เลย
อ่าฮะ
ว่าไงนะเมื่อกี้
ชื่อ
ชื่อเหรอ
เออ
เราชื่อบอย
เออบอย
แล้วนายอะ
เต้
อะไรนะ เต้อะ
เต้เต้
อ๋อ เต้เต้โอเค โอเค
ตามนะ
โอเค เพิ่มแป๊บนึง โอเค เพิ่มละเพิ่มละ
ไอ้เหี้ยไม่งโคตรแหลกเลยหวยเอ้ย เอาเอ็กดิ
ได้แล้วได้ละ ต้องบอกเลยนะครับ ตัวผมไม่มีที่กดเลือดที่กดชุบกดไลน์ไม่มีเลย ตายคือตายนะครับ เหมือนผมเห็นอะไรเมื่อกี้ เลือดเหลือ11เนี่ย ตัวนี้ไม่มีของเลยนะครับ เอาตัวไก่มาเกรียนนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะผ่าน ต้องระวังนะ เอ้ย
อ๋อ เอ็ก
อ๋อ รู้ละ รู้จังหวะ
อ๋อ
วิ่ง
ไปทุบ
โอเค
ทุบไปทัน
รอด รอด สำหรับคนที่มาลงกับผมตอนนี้ก็คือคุณเต้นะครับ ที่ผมไปหลอกเขา เต้ เต้ นายมีชุดเท่าไหร่อ่ะ
อ่าฮะ
นายมีชุดเท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ
มีชุดเท่าไหร่อ่ะ
400อ่ะ400
โอ้ย โอเค โอเค เราไม่มีชุบเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเราตายเยอะก็ช่วยเราชุบสัก 2-3 อันแล้วกัน
อ่าฮะ
ไม่ตายเยอะหรอก วันนี้ผมท่าทางจะรอดแล้ว มีคนชุบให้
ทำได้
โอเค ตายหมดแล้ว โอ้โห ขนาดไม่มีคงไม่มีของขึ้นที่หนึ่งเลยเนี่ย อย่างโหดเนี่ย
ไปมาเอาเยอะดิ
ไม่อยากจะโม้
หัวกะโหลกอ่ะ102อ่ะ อ้าว
ผมมาสายโหดด้วย
อ้าวมีแล้วเหรอ
ไปก่อนหน่อย ยังรอแต่เพื่อนตายครับ ต้องระวังบอสตัวนี้ครับ สายฟ้าแม่งรุนแรง
อ้าวสัตว์เอ้ย
ผมยังไม่ตายสักตัวเลยครับ เอ้ย ไอชิบหาย เจอบอส เพิ่มกระสุน เพิ่มกระสุน เอ้ย โอ้ย <laughs> ตายจนได้ครับ ตัวแรก โอเค กลับไปเอาเอ็กก่อนเมื่อกี้นี้ โอ้โห เจ็บครับ <laughs> เจ็บครับ ลงแบบนี้ ชิบหาย ถึงบอสแล้วไง โอ้ย ผมห้ามโดนท่าของไอ้มังกรเลยเนี่ย ถ้าโดนนี่ผมตายแน่นอน ไม่มีที่กดเลือด เปลี่ยนส่วนไรก็ไม่มีนะครับ เอ้ย หลบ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  ดูสุด โห หลบหลบ ว้า เออ เออโหย เกือบตาย <laughs> เกือบตาย เฮ้ย ชิบหาย แอบแอบแอบ อุ้ย รอด <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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  เสียว เสียว เอ้ย หลบ โอ้โห หลบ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  โอ้ย รอด <laughs> อ่ะ โอ้ย โอ้โหย
โอ้ย
รอดได้ไงวะ อ้าว <laughs> โอ้ย ถึงโอกาสลงแล้ว ยิงต่อ ยิงต่อ กระสุนจะหมดแล้วอะ เก็บ เฮ้ย ลืมไป โอ้โห ต้องหลบท่านี้ ลืม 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 ลง LEX กันนะครับ โอเค ไหวอยู่ กระสุนจะหมดแล้ว หลบก่อน เพิ่มกระสุน แล้วก็วิ่ง วิ่ง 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 อ้อ โดนน้ำแข็ง อ้า อ้า ปล่อยฉันเถอะ ปล่อยฉันเถอะ <laughs> ช่วยอีกรอบหนึ่งเต้ <laughs> ขอบใจ ขอบใจ รอด กดหัวแม่งเลย ปล่อยลูกน้องมาแล้วครับ ถึงข่าวสวยแล้ว
ยิง ยิงตัวเอ้ยยิงลูกมันก่อน
ไอ้ลูกหมด ไอ้ชิบหาย
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
สรุปว่าไม่ผ่านนะครับ ถือว่า เอาตัวไก่มาเกรียนสำเร็จนะครับ <laughs> ให้เขามาผ่านลงตำนานนะครับ สำเร็จ สำเร็จ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.